อ่ะก็สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ thebanktv นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกมอีกเกมหนึ่งเป็นเกมคลาสสิกเกมเก่าแล้วนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปเล่นนะครับ เพราะผมเจอมาว่าเป็นเกมเก่าไม่กินสเปคแต่สนุกจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันนะครับกับเกม Bounty Hunters Video Review นะครับ ก็นะครับเกมนี้นะครับชื่อว่าเกม Mace Griffin Bounty Hunters นะครับก็เป็นอีกวิดีโอเกมหนึ่งที่ออกมาตั้งแต่ปี 2546 นะครับออกมาในยุคสมัยของ PS2 นะครับและลงให้กับคอมด้วย โดยเกมเกมนี้เนี่ยได้คะแนนรีวิวไปสูงมากนะครับจากเว็บ IMDb และอีกหลายเว็บนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบคลาสสิกและผมเองเนี่ยในปี 2024 ได้มาลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมประทับใจในเรื่องของ cutscene นะครับการทำ cutscene การทำ cinematic ต่างๆเนี่ยมันให้อารมณ์แบบเฮ้ยเหมือนเราย้อนยุคกลับไปในยุค 98 อ่ะยุค XP ยุค 98 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากที่ผมได้เล่นไปสักพักเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็บอกว่าได้เลยนะครับว่ามันเป็นเกมที่ทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศแบบโอ s ส o ูลนะครับใครที่เติบโตมากับ Counter Strike นะครับใครที่เติบโตมากับการใช้คอมพิวเตอร์ RAM 512 RAM 256 เนี่ย ผมว่าคงจะทันเกมเกมนี้แน่นอนนะครับเพราะสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีเกม ที่น่าสนใจอย่างเช่น Halo Combat Evolved นะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า Mace Griffin นะครับมันทำออกมาได้ดีเพียงแต่ว่าระบบการยิงกับระบบการต่อสู้หรือ Combat System เนี่ยมันออกแบบมาได้ไม่ค่อยดีนะครับไม่ดียังไงมาดูกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับระบบ การยิงศัตรูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นระบบที่แบบไม่ได้มีน้ำหนักอ่ะคือสมมติเรายิงโดนศัตรูอย่างเงี้ยไม่มีเลือดไม่มีอะไรออกมาเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบการยิงโดนแบบ ดาดๆเลยอ่ะแบบไม่ได้มีการยิงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกระสุนมันมีน้ำหนักเห็นไหมเรายิงศัตรูเนี่ยอย่างมากสุดเนี่ยก็จะมีแค่แอนิเมชันว่าศัตรูตายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหมือน Call of Duty หรือเหมือน Halo ที่แบบเวลาเรายิงโดนกับศัตรูแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หรือมีความที่เรารู้สึกแบบสะใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยรวมนะครับถ้าใครที่กำลังหาเกมเล่นแก้เบื่อนะครับหรืออยากหาเกมที่มันแบบเล่นเล่นแล้วรู้สึกคลาสสิกเนี่ยหรือว่าใครมีโน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับประมาณว่าแบบไปทำงานแล้วแบบไม่รู้จะเอาเกมอะไรไปลงเนี่ย Mace Griffin Bounty Hunters เนี่ยตอบโจทย์ท่านได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่กินสเปคแน่นอนแล้วก็ อย่างว่าเนาะมันออกมานานมากแล้วนะก็ถามว่าเล่นได้แก้เซ็งไหมก็โอเคนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยถามว่าเป็นเกมที่สนุกเหมือน Halo 1 หรือ Call of Duty 1 ไหมผมบอกตรงว่าไม่นะฮะ